เมื่อครู่ฝ่าบาทดูพอพระทัยนักไฉนจู่ๆถึงเปลี่ยนใจไร้ความสุขุมเยือกเย็นข้าจะเชื่อได้อย่างไรว่าเพราะว่าราชการเองจะจัดการเรื่องใหญ่ของแคว้นได้
เป็นลูกอัครเสนาบดีก็ให้นางเป็นเหมยเหรินขั้นห้าให้พักที่ตำหนักเฉิงเซียง
ตำหนักเฉียงซึ่งอยู่ติดกับตำหนักเย็นต่างอะไรกับเข้าตำหนักเย็น ดูท่าฝ่าบาทคงจะเกลียดนางจริงๆ
ขอบพระทัยฝ่าบาท
บุตรของแม่ทัพลู่ลู่สืออิง งดงามปราดเปรื่องรับไว้ให้เป็นพระชายาลูก
ขอพระทัยฝ่าบาท ฮ่องเต้แข็งข้อไม่เชื่อฟังผู้หญิงที่ข้าหาให้เขากล้าบอกว่าไม่ชอบ
ตอนนั้นทรงส่งคนไปฆ่าเขา องครักษ์เหล่านั้นก็ถูกกำจัดไปหมดจึงไม่เผยว่าเป็นท่าน องค์ชายใหญ่ คงจะจำความแค้นนี้มาตลอด
เขากล้าเหรอหากไม่ใช่ตอนนั้นลูกชายข้าตายตั้งแต่อยู่ในครรภ์ฮ่องเต้องค์ก่อนไร้ซึ่งทายาทเขาไม่มีทางได้ตำแหน่งฮ่องเต้ ถ้าเขากล้าแข็งข้อข้าก็จะปลดเขา
ฝ่าบาทจะว่าราชการเองแล้วตอนนี้สำคัญที่สุดคือต้องให้เขาโปรดปรานหลินเหมยเหรินให้กำเนิดองค์ชาย
สั่งการลงไปหลินเหมยเหรินกตัญญูรู้คุณคืนนี้ให้ปรนนิบัติฮ่องเต้
เพคะ
ฝ่าบาท
มีแค่นางเหรอ
พะยะค่ะ
เสด็จแม่คนดี เราจะนอนกับใครก็ยังก้าวก่ายเราปฏิเสธ
ฝ่าบาท ไทเฮากับอัครเสนาบดียังคุมอำนาจทรงไตร่ตรองอีกครั้งเถอะ
หลินชิงหวันใช่ไหม เรียกมาปฏิบัติข้า
พะยะค่ะ